ลือสะเทือนเกาหลีซนเฮืองมินเตรียมวิวาห์นางเอกดังก็ได้กลายเป็นข่าวลือข่าวใหญ่ที่สะเทือนโซเชียลเกาหลีเลยทีเดียวครับกับข่าวที่ว่าซนฮึงมินกัปตันทีม Tottenham Hotspur ซุปตานักเตะของชาวเกาหลีใต้ครับกำลังวางแผนเตรียมที่จะเข้าวิวาห์กับนางเอกสาวชื่อดังอย่างมุนกายองข่าวลือดังกล่าวนะครับเกิดขึ้นเมื่อบัญชีทวิตเตอร์รายหนึ่งนะครับได้ทวีตข้อความอ้างว่าซนนั้นกำลังเตรียมแต่งงานกับมุนกายองทั้งคู่ได้พบกับนักวางแผนการแต่งงานเพื่อเริ่มเตรียมแต่งงานของทั้งคู่อย่างไรก็ตามนั้นทวีตดังกล่าวถูกลบออกไปในไม่ช้าทำให้จุดความสงสัยในหมู่ชาวเน็ตเป็นเรื่องจริงหรือไม่และทวีตที่ถูกลบไปแล้วนั้นครับสามารถดึงดูดผู้ชมได้เกือบหนึ่งล้านครั้งและจุดประกายการสนทนาอย่างมากมายในหมู่ชาวเน็ตเกาหลีซึ่งข่าวนี้ยิ่งจะดูมีมูลมากขึ้นหลังนักข่าวคนดังอย่างพักจุนโฮเพิ่งบอกใบ้ถึงการแต่งงานใกล้ที่จะเข้ามาถึงของคู่รักดาราและนักกีฬาเกาหลีระดับบิ๊กเบาะแสนี้ครับก็ทำให้ชาวเน็ตนั้นเชื่อมโยงจุดต่างๆและชี้ไปยังใครคนอื่นไม่ได้นอกจากซนฮึงมินครับในขณะที่มุนกายองเองก็โดนจับตามองเพราะเธอนั้นเคยอาศัยอยู่ในเยอรมนีและสามารถพูดภาษาเยอรมันได้ดีและคล่องแคล่วเลยทีเดียวซึ่งก็สอดกับความจริงภูมิหลังของซนฮึงมินนั้นเคยค้าแข้งอยู่บุนเดสลีกาเยอรมนีนั่นเอง
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got